คาดการณ์ปริมาณอ้อยเข้าหีบปี 2565 ประมาณการผลผลิตอ้อย 85-90 ล้านตันอ้อย บราซิลประสบปัญหาภัยแล้ง ราคาน้ำตาลสูงต่อเนื่อง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ จากการคาดการณ์นะครับปริมาณอ้อยเข้าหีบในปี 2565 ที่จะเริ่มฤดูกาลหีบอ้อยในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ปี 2564 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2565 จะเพิ่มขึ้นมาระดับ 6 ล้านตันอ้อย และมีปริมาณน้ำตาล 6-7 แสนตันนะครับจากปี 2564 ที่มีปริมาณอ้อยเข้าหีบอยู่ที่ 4.77 ล้านตันอ้อยนะครับคิดเป็นปริมาณการผลิตน้ำตาลประมาณ 5.28 แสนตันนะครับ ทั้งนี้นะครับในเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาค่อนข้างมากในปัจจุบัน ส่งผลดีต่อปริมาณอ้อยเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อน โดยทางอุตสาหกรรมนะครับและรัฐบาล ประมาณการผลผลิตอ้อยในปี 2565 ไว้ที่ 85-90 ล้านตันอ้อย และปริมาณน้ำตาลจะอยู่ที่ 10 ล้านตันน้ำตาล จากปีก่อนที่ประมาณอ้อยอยู่ที่ 66 ล้านตันอ้อยเท่านั้น ขณะที่สถานการณ์น้ำตาลโลกนะครับตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2515 ยังคงอยู่ในสภาวะขาดดุล เนื่องจากประเทศผู้ผลิตหลักอย่างบราซิล ประสบปัญหาภัยแล้งเป็นอย่างมาก และมีการนำอ้อยไปผลิตเอทานอลเป็นจำนวนมาก รวมถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง การบริโภคลดลงในบางภูมิภาค อีกทั้งยังมีการเข้ามาเก็งกำไรในน้ำตาลของกองทุนต่างๆ โดยได้เปลี่ยนสถานะจากขายเป็นซื้อตั้งแต่ปีก่อนเป็นต้นมา เป็นผลบวกทำให้ราคาน้ำตาลปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2563 สำหรับการทำสัญญาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าในปี 2565 นะครับ ในภาพรวมปีนี้ทำไปแล้ว 30% ราคาที่บริเวณ 19 เซนต์ต่อปอนด์ ดีกว่าปีก่อนราว 3 เซนต์ต่อปอนด์ ส่วนปริมาณการขายน้ำตาลไตรมาส 4/64 โดยสิ้นสุดไตรมาส 3/64 บริษัทมีน้ำตาลเหลืออยู่ราว 300,000 ตัน ซึ่งมีสัญญาซื้อขายทั้งหมดแล้ว โดยตามสัญญาการซื้อขายนะครับจะสิ้นสุดเดือนธันวาคมนี้ แต่เนื่องจากบริษัทจะปิดงบปี 2563/64 ในเดือนตุลาคม 2564 ทำให้น่าจะขายทันในเดือนไม่ต่ำกว่า 200,000 ตันอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ